อ่ะไปนะ
ขึ้นแล้วโอเค
อ่ะพี่จ๋า
มาครับ
งานวันนี้งาน Flip Fan Fest
วันนี้ก็คืองานยิ่งใหญ่มากกับนี่ครับผมเป็น Flip Fan Fest นะครับกับทาง Oppo นะครับผมเป็นรุ่น MN3 Flip นะครับ
อ่า
ครับผม
ความพิเศษวันนี้มีอะไรบ้างกับกิจกรรมของแฟนเพจ
ก็จะเป็นกิจกรรมที่มาเจอกับแฟนๆทุกคนนี่แหละครับผมแล้วก็จริงๆก็จะมีตัวแพ็กเกจพิเศษชื่อว่า The Golden Life ครับผมข้างในก็จะมีทั้ง magazine มีทั้งตัวโทรศัพท์ Oppo เนี่ยแล้วก็จริงๆมีตัวแบบว่าความพิเศษในนั้นก็คือมีลายเซ็นของพี่ด้วยอยู่
รูปพีพีข้างหน้าสวยมากนะ
สวยมากชอบมากครับ
เออ
ก็จริงๆเป็นคอนเซปต์ที่ถ่ายกับทาง Oppo เนี่ยแหละครับว่าให้แสดงเห็นว่าแบบ Oppo Flip เนี่ยมันเลิศปังขนาดไหน
อ่า
อ่า ฮะ
ภาพแล้วมันสวยมันจึ้งกว่าลูก
มันจึ้งมันสวยมากับกล้องที่ดีกว่าเออพับกับกล้องที่ดีกว่าครับผม
อ่า
แต่วันนี้ชุดสวยงามโดดเด่นมากเลยอะค่ะ
ก็
เป็นชุดง่ายๆอีกแล้ว
ง่ายมาก
มากับคอนเซปต์แบบสีทองครับผมก็แบบว่าก็เลยแบบ ทองขึ้นมานิดนึง
อ่า รุ่นนี้มีความโดดเด่นยังไงครับพีพี
รุ่นนี้ใช่ไหมครับผมก็จริงๆก็คอนเซปต์ที่บอกเลยครับว่ากับพับกับกล้องที่ดีกว่าก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยโทรศัพท์ Flip เนี่ยของทาง Oppo มีกล้องที่มันดีมากจริงๆ แล้วก็ตัวเซลฟี่เนี่ยมีระบบเป็น Ultra Wide นะครับผมก็อยากให้ทุกคนลองไปลองใช้กันจริงๆ Oppo อยู่กับพี่มาประมาณโอ้โห5-6
อ่า
ปีแล้ว ตัวนี้เป็น Flip ตัวแรกของพี่เลยได้ที่ได้มาก็คือแบบตื่นเต้นมากๆครับ
อย่างพี่ว่ามันตอบโจทย์พี่ยังไงบ้างในการใช้งาน
คือพี่พกรุ่นนี้ไป fashion week ตลอดนะครับหมายความว่าทุกครั้งที่ไป fashion week เงี้ยเราเพราะว่า space ที่มันแคบใช่ไหมครับหมายความว่าเรานั่งแค่ชิดอย่างเงี้ยแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ้าสมมติเราถ่ายอย่างเงี้ยบางทีแขนเราไปแบบบังเขาหรืออะไรเขาแต่เรามี Flip ตัวเนี้ยเรายกขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือได้เลยแล้วคือเราก็สามารถแบบ record จากตรงนี้ได้เลย
พับได้มากขึ้นเป็นล้านครั้งแล้ว
ใช่พับ1 ล้านครั้งก็ไม่พัง พังครั้งที่1 ล้านหนึ่ง
<laughs> ยังไงก็ไม่พัง
อ๋อไม่พังแน่นอนครับผม
<laughs> อ่ะพี่ฝากเลยค่ะลูก
ได้ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเป็น OPPOFindN3 Flip นะครับผมอยากให้ทุกคนไปลองใช้กันนะครับ
โอเคนะ
อันนี้เป็นสี limited ด้วยใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
เป็นสี limited ด้วยใช่ไหมคะ
เป็นสี limited ด้วยครับผม The Golden Life นะครับผมยังจับจองกันได้อยู่ครับ
อ่า พี่จ๋าส่งใครไปก็ไม่ได้มุงชามไหนเขาลงมติแล้วต้องส่งพีไปแล้ว
เท่านั้น
ต้องส่งไปทำอะไรอีก
เท่านั้น ตอบคำถาม
ไปไหนนะ
มิส
ไงที่เป็นไวรัลของเราอ่ะ
ต้องพียูนิเวิร์สต้องส่งพีไปแล้ว
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
พร้อมแน่นอน
อ่า
เดี๋ยวเราต้องทำการเตรียมตัวละ
อ่า
ยกเลิกงานทั้งหมดมา เตรียมตัวไปตอบคำถาม
อ่า ชาวเน็ตเขาลงมติว่ายังไงพีพีก็ไม่เคยช็อตไมค์เลย
พี่เห็นไวรัล
ไม่เคยช็อตบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย แล้วแต่บางทีแบบว่ามึนๆนิดหน่อยครับผม
เออ
พี่ได้เข้าไปดูไวรัลของพีไหมคะว่าแบบว่าเขาแบบเอาอันไหนมาใช้
ก็ดูบ้างนะครับผมบางอันก็แบบย้อนกลับไปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันเยอะมากจนงงไปหมดแล้วตอนนี้ก็คือแบบฮะอย่างเงี้ยครับผม
คิดไหมว่าเราจะมีตำนานเยอะขนาดนี้
ไม่คิดเหมือนกันเราก็ตอบเราก็พูดไปเรื่อยอ่ะพี่
แต่ทักษะของการตอบคำถามของพีคือขั้นเหนือเลยนะ
ขั้นเหนือเลยเหรอ
ใช่
เจอแน่ Miss Universe เจอแน่
อันนี้เตรียมไปประกวดหรือเตรียมไปเป็นโค้ชคะ
เป็นกรรมการ
โดน
โดนแน่
เราต้องมีเคล็ดลับอะไรไหมคะแบบว่าด้วยความแบบไม่เคยซักใหม่
โอ้จริงๆพี่ว่าไม่มีเคล็ดลับหรอกครับจริงๆพี่ว่าการตอบคำถามมันคือการที่เราจะ showing attitude เราเนี่ยแหละครับผมจริงๆตอบผิดถูกพี่ว่ามันวัดกันไม่ได้เนาะหมายความว่าคนเรามันหลายความคิดมากอะไรเงี้ยตอบที่ตัวเองรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราตอบแล้วเรารู้สึกมีความสุขที่เราจะได้ตอบมันก็พอแล้วมั้งครับน่าจะนะไม่รู้เหมือนกัน
มันมีจังหวะที่แบบเรา blank ไหมคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะตอบอะไร
มีนะครับมีก็มีหลายๆทีก็แบบมี blank บ้างอะไรเงี้ยจริงๆ พี่ว่ามันอยู่ที่ว่าแบบสถานการณ์ที่เราเจอด้วยอะไรเงี้ยยิ่งเราตื่นเต้นเยอะๆอย่างเงี้ยอาจจะเจอแล้วอาจจะแบบอ๋ออะไรนะอะไรเงี้ย
อ่ะพี่เบรกแป๊บนึงมาหาพี่บีก่อน
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
ภูมิแพ้นิดหน่อย
อ่า
แพ้คำพูดว่ารัก
เออ
เนี่ยไม่ตายไหม
อะไรนะครับ
ไม่ตายไหม
แล้วเราแบบ happy ไหมกับการที่แบบว่าหลายๆคนแบบรักในความเป็นเรา energy แบบพีพี
ดีใจนะครับดีใจมากๆจริงๆดีใจตั้งแต่แบบ เหมือนเราได้มีโอกาสได้เจอแบบแฟนๆเยอะขึ้นด้วยช่วงเนี้ยได้มีโอกาสไปต่างประเทศเยอะขึ้นด้วยดีใจมากๆที่แบบ เหมือนด้วยความเป็นเราอย่างเงี้ยแฟนๆก็ยังรักเราเหมือนเดิมแล้วก็ให้การ support เราดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ
พี่ๆหลายๆคนบอกว่าเวลาฟังสัมภาษณ์แล้วแบบมีความสุข
อืม
เออเราแบบว่าพอ
2 ชั่วโมงก็ฟังได้
ได้งั้นนั่งฟังเลย ดีใจดีใจครับผมเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของที่ให้ทุกคนได้อะไรเงี้ยพี่ก็ดีใจมากๆครับจริงๆไปนั่งอ่านอะไรอย่างเงี้ย feedback ของหลายๆคนก็เป็นความสุขที่ส่งกลับมาให้ตัวพี่เหมือนกันนะ
ทอล์กโชว์สักแมตช์ไหมลูก
อะไรนะครับ
เอาโชว์สักแมตช์
ทอล์กโชว์สักแมตช์ไหม
โชว์ไหมจัดไหม
ถ้าจัดจะซื้อหรือเปล่า
กลัวจะซื้อไม่ทันนะสิ
เออ เอาอีได้ครับ
เลย
ล่าสุดเราได้ไปให้เลขเด็ด
อ่า
ยังไงบ้างคะวันนั้น
ครับ
เล่นเกมเล่นเกมเฉยๆแล้วคราวนี้เขาให้เขียนเลขอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยเขียนเลขไปตามที่แบบเรา คิดไว้ในหัวอะไรอย่างเงี้ยเพลินถูกหวยพอดี
เออ
เออเขาถูกหวยกันหมดเลยทั้งทีมก็ดีใจกับเขาด้วยครับ
เออ
รู้สึกว่าคือช่วงนี้คือเราแบบ
ทำอะไรก็ขึ้นเนอะ
เออทำอะไรก็ขึ้นหรือเปล่า
ไม่ได้เราพูดอย่างนี้ไม่ได้
ทำไม
เราต้องแบบว่า ยังไงดีอะ ทำยังไงก็ ขอให้ทุกคน happy ละกันครับผมเออ
เดี๋ยวครั้งหน้าเกิดเขาขออีกนะคะ
เออ
อะไรนะครับ
ครั้งหน้าเกิด
ข้างหน้าเขาขออีกเป็นไง
หนูขอบ้างหนูอยากได้ฉายาดารา
แฟน อ๋อปีใหม่
ก็ดีนะ
แบบไหนดีคะ
ปีนี้ฉายาปีนี้ต้องมา
อะไรนะ ฉายาปีนี้พี่ต้องได้
วอนให้พี่นักข่าวนะตั้งฉายา
ให้พี่นักข่าวตั้งฉายาดาราให้พี่หน่อยได้ไหม
แล้วถ้าพี่จะตั้งให้ตัวเองพี่จะตั้งว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เอออ่ะอีกเรื่องหนึ่งด้วยความเป็นลูกรัก
ครับ
ไปเชียงใหม่
อ่า
เชียงใหม่
ทุกคนแบบว่ารักมาก
น่าเกลียดมากพี่ ใครเขาจะไปกินแอลกอฮอล์กันแบบนั้น ไม่ใช่ ก็ไปกับเพื่อนๆนี่แหละครับผมเป็นเวลาพักผ่อนพอดีบิวกินเขาไปต่างประเทศแล้วก็พี่ก็เลยขอพักด้วยเลยไหนๆก็จบจากคอนเสิร์ตเขาแล้วครับผมที่เขาใช้พี่เยอะๆอย่างเงี้ยพี่ก็เลยเหนื่อยไงก็ต้องไปพักใจบ้างอะไรบ้าง
ไปที่ไหนก็เป็นดาว
อะไรนะครับ
ไปที่ไหนก็เป็นดาว
ก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> เหมือนเราเข้าไปอะไรเงี้ยคนก็เหมือนแบบเอ้ยไม่ได้สนใจอะไรก็อาจจะมีทักบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมครับพอเหมือนเพลงเปิดขึ้นมาแล้วอยู่ดีก็แบบ ดูก็อ๋ออ๋อ อะไรเงี้ย
เป็นไงคะวันแบบที่เห็นว่าคนร้องเพลง Fireboy แบบ surround มาก
ดีใจมากที่แบบว่าเพลง Fireboy ไปถึงประเทศเชียงใหม่ได้ ไปถึงประเทศภูเก็ตได้ครับ
จะเป็นที่มาของแฮชแท็กพีพีมาทำไม
แฮชแท็กมาทำไม
มาทำไม มาทำบุญ ที่ไปทำบุญครับผม
มันสนุกไหมคะทริปนี้
สนุกครับก็ถือว่าได้ไปพบเจอประชากรประเทศเชียงใหม่ ชาวประเทศเชียงใหม่
เออมันแตกต่างจากที่กรุงเทพไหมพี่พีพอไปเจอพอมันแตกต่างจากที่กรุงเทพไหมพอไปเจอประชากรที่นู่น
ดีใจ ก็คนละ vibe นะครับผมจริงๆด้วยอากาศด้วยที่นู่นนะมั้งมันเลยทำให้คนแบบออกมาจอยกันเยอะคนทำ
เออ
activity กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วแบบได้เจอได้เห็นแบบเขาใช้ชีวิตจริงๆแบบคนเมืองเชียงใหม่เขาใช้ชีวิตกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยก็สนุกดีก็มีโอกาสเดี๋ยวจะกลับไปเยือนประเทศเชียงใหม่อีกรอบ
แบบนี้ต้องไป on tour เช็คกระแส Fireboy ของเราไหมว่าที่อื่นๆเป็นยัง
เออ
สี่ภาค
ไงบ้างเขาจะแบบอะไรยังไงกันบ้างอย่างไปไหม
ประเทศไทยมีกี่จังหวัดนะแม่
77
77
ใช่
เออ
พี่จะไป77จังหวัด
เออ
ซ้อมร้องไว้ให้ดี
สอง
เดี๋ยวทุกคนรอนะทุกคนรอ
เดี๋ยวทุกคนรอนะพี่
ได้ครับ
ที่สปอนเซอร์ไหมคะคนที่เขาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเราไปเชียงใหม่เนี่ยเขาสปอนเซอร์เราปะ
สปอนเซอร์คือยังไงฮะ
เราเหนื่อยมากเราทำงานให้เข
เออ
ให้ budget เราไป
า
ก็ขอให้เที่ยวให้สนุกละกัน
เที่ยวเชียงใหม่
ได้ข่าวว่าไปเล่นกับหมงกับหมาด้วยนี่
อ่า
อากาศหนาวนี่
เขาส่งรูปมาอวด
อันนี้คือเช็คตลอดหรือเปล่าคะหรือ
อะไร
อะไรอย่างงี้ไหม
ยังไงคะอันนี้คือเช็ค
นะครับ
เช็คตลอด
หรือเขาส่งมา
ไปแล้วไปแล้ว
ก็มีเช็คตลอดไหมหรือว่าส่งมา ก็ดูใน IG พร้อมพร้อมพี่ๆทุกคนเนี่ยแหละครับผม
มีผักซื้อของขวัญอะไรของอะไรไหม
ของขวัญแล้วครับ
เออ
ฝากซื้อของก็ไม่อยากฝากเขาก็แบบอยากให้เขาไปเที่ยวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาไปเที่ยวธรรมชาติด้วยครับผมก็เลยไม่ได้ฝากซื้อของอะไรเป็นพิเศษ
อาถามถึงน้องๆนิดนึงน้องๆที่เราปลุกปั้นมีส่วนร่วม
ได้ได้
BUS เดบิวต์
อะไรนะฮะ
บัส
แล้ว
จะเดบิวต์อะไรบัส
บัสเดบิวต์ไปแล้ว
จะกำลังจะเดบิวต์กำลังจะเดบิวต์
กำลังจะเดบิวต์แล้ว
ทำไมครับ
กำลังจะเดบิวต์โอ้ยให้กำลังใจน้องยังไงฮะ
อ๋อมีความรู้สึกยังไง
เออ
ก็ดีใจกับน้องๆด้วยจริงๆเห็นน้องๆมาตั้งแต่เป็น trainee อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนอย่างเงี้ยในระหว่างที่พี่ยังอยู่นาดาวเนี่ยพี่ก็ได้มีโอกาสเห็นน้องๆมาตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยตอนนี้เห็นน้องๆเติบโตมีความสามารถ แล้วก็เก่งจริงๆทุกคนเก่งจริงๆครับผมดีใจด้วยที่จะได้เดบิวต์ในฐานะศิลปินวง BUS นะครับผมแล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆครับ
อย่างช่วงที่เขา train อยู่กับพีพีได้ให้กำลังใจน้องๆยังไงบ้าง
ก็มีส่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยเหมือนน้องเขาเหนื่อยอยากกินอะไรก็ส่งไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขาบอกเขาเป็นลูกรักพี่ยงเลยตอนนี้ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งเลยเหรอ
ขิงมาก
แนะ พี่คือ number one ของพี่ยง
อ่ะอีกงานหนึ่งพี่ขา
On tour มาก
รูปใหญ่โตมันอัศจรรย์
จตุรมิตร
จตุรมิตรใช่เป็นไงบ้างพี่
จตุรมิตรครับ ก็ดีใจครับได้กลับไปเหมือนพี่ก้องที่รู้จักกันพี่รู้จักกันอะไรเงี้ยครับผมเขาก็ชวนไปงานบอลพอดีอะไรเงี้ยก็เลยโอเคได้เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าก็อยากกลับไปเจอเพื่อนๆอยู่แล้วเพราะว่าก็มีเพื่อนๆที่อยู่ที่นั่นด้วยอะไรเงี้ยครับผม แล้ว
วินาทีที่เห็นรูปเราแปลอักษรมหัศจรรย์เป็นไงพี่
ก็ดีใจนะครับดีใจแต่ว่าเหมือนรูปดีใจแต่ว่าเหมือนรูปที่เห็นน่าจะเป็นรูปเมื่อประมาณ2 ปีก่อน4 ปีก่อนเลยสักอย่างเนี่ยแหละครับผมก็ดีใจครับดีใจมากๆที่แบบเหมือน ครั้งหนึ่งเราเคยไปนั่งตรงนั้นเนาะแปลอักษรวันนี้เราได้กลับมาดูตัวเองอยู่ตรงนั้นก็ดีใจมากๆครับก็ภูมิใจในความเป็นชาวอัสสัมชัญนะ
เออ อ่า โอเค ขอบคุณครับ